แผลเล็กมากค่ะ
เล็กมาก
เป็นแผลเล็กมาก
เล็กมากจริงๆ
คือเหมือนเป็นแค่แบบจุดๆเองค่ะ คุณหมอก็คือซ่อนแผลอะค่ะแทบมองไม่เห็นเลยค่ะ
ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นค่ะ ไม่บวมไม่ช้ำเลยค่ะ คุณหมอทำดีมากค่ะ
แผลแทบมองไม่เห็นเลย
ไม่มีอะไร
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ในตรงนี้มองแทบไม่เห็นเลย
มองแทบไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย ดีมากเลยค่ะเข้ามาน้องๆทุกคนน่ารักมากพยาบาลคุณหมอทุกคนดีคือแบบสุดคือดีที่สุดแล้วอะ <laughs> ประมาณนั้น
ที่ KMB นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลค่ะ รับรองปลอดภัยแน่นอน
รู้สึกมั่นใจสะอาดแล้วก็บริการดีมาก
ก็คืออยากให้เปิดใจนะคะ ลองดู
ประทับใจมากค่ะ ขาเล็กลงผลลัพธ์คือพึงพอใจมากค่ะ
มาดูดได้เลยค่ะที่ KMB Hospital ค่ะ
ดูดไขมันแผลเล็กมากค่ะ ต้องดูที่ KMB ค่ะ